ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ສາວສຸນີກໍມາງານອີກພີ່ນ້ອง มางานผูกแขนปีใหม่ทักทายสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อปีใหม่แล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคน ตอนนี้มาฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง ที่เรียบร้อยแล้วกินข้าวกินน้ำพี่น้อง และแดนเซอร์เฮากับพร้อม ทีมงานบ้านเวิร์นคูนพี่น้องจ๋าอุ้ย ทีมงานนั่นอยู่ในวัดเฮามื้อนั้นพี่น้อง และวงดนตรีก็จะเป็นหนุ่มโซกทวีพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อบัดนี้เด้อบ่ได้ให้เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าได้บัดนี้ได้ เต้นท่านี่แบบนี้เลยเบิดแล้วแจกก็เจ้าเบิดแล้วว่านี่อ๋อ <laughs> มื้อนี้ได้มาลองใส่วงหัวหน้าลี่พี่น้อง หนุ่มโซกทวีอยู่บ้าน อ่าม่วงไข่เพิ่นวงดนตรีเพิ่นตั้งอยู่บ้านม่วงไข่พี่น้องสังกัดเพิ่นวงเก่าที่สาวสุนีร้องนำปีนี้ยังบ่ทันได้ออก งานแรกแหกมานพี่น้องบัดนี้กับหัวหน้าสบายดีปีใหม่เบิดสุขสุขคนนะจ้าพี่น้องเจ้าของเครื่องกอบกอบคืนก้อนเด้อ
เอาก่อนให้เจ้าที่เจ้าทินเอาขึ้นก่อนให้เจ้า
เฮ้ยนั่นเจ้าถิ่นน้ำลังนะ
เจ้าทินขึ้นก่อนเลย
เจ้าถิ่นตื่นเต้นเจ้าถิ่นตื่นเต้นไว้น้ำลังเมื่อนี้พิเศษแน่พี่น้องนักร้องยิงเฮาก็จะมีสองคน
อันผู้สาวบ้านใดเนาะคือห่าวแต่หัวที่แต่บ้าน
อ่านักร้องยิงอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคุณแม่ดอกอ้อนะคะพี่น้อง
ฮะ อันมันเป็นผู้สาวบ้านเพิ่นพูดอยู่บ่นี่
เจ้าของเพลงอ่า
บ่แม่นบ่แม่นผู้สาวบ้านโน่น
สิบ่ได้ร้องเพลงเพิ่นได้พี่น้องมื้อนี้ไอ้ยังก็
บ้านโน่นของห่าวบ่ใจใจเย็นๆเด้อพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
อาภัยสู่อย่างพี่น้อง
เออสิแม่นผู้สาวทางบ้านเบิ่นคูนหรือว่าผู้สาวทางอาบ้านท่าโพก็แล้วแต่มื้อนี้น้องสิได้ม่วนได้ซื่นกันอย่าง
มื้อนี้เพิ่นสิมา ไม่แซ่บแซ่บ
เต็มที่ว่าสั่นสาพี่น้องเลยเนาะหลังจากที่
พ่อเฮ็ด พ่อตกหมอนเฮาละอวยไปใช้บ่ได้เดียว
พวกเขาได้ ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າ ສອງພັນยี่สิบสี่ ແລ້ວກໍຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ສອງພັນยี่สิบห้า ເອີ ໃນຄ່ຳຄືນຜ່ານມາວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າເພິ່ນເອີ້ນວ່າອັນເຂົາດາວ ເອີ ເຂົາດາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
ມາເບິ່ງ
ກາມື້ນີ້
ເນາະ
ດີອົກດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນໃຈເຢັນໆ
ຝາກຕິດຕາມທາງຊ່ອງຢູທູບນຳແດ່
ເຊັກໄມໃຫ້ເພິ່ນສາກ່ອນ.
ອໍ ໜຸ່ມໂຊກທະວີ ແບບ ແບບ
ຂໍອະນຸຍາດເຊັກຊາວເຊັກໄມໃຫ້ເພິ່ນສາກ່ອນ.
ເວທີເລີຍພີ່ນ້ອງ ໜຸ່ມໂຊກທະວີ ນ້ອງເຈລີ ປີນີ້ກະຫົວໜ້າບໍ່ພາອອກງານ ລູກນ້ອງຕົກງານ ປີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກອບກໍບໍ່ແມ່ນກອບຊື່ໆ ກອບເງິນກອບທອງໄດ້ເພິ່ນນີ້ໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນກອບມາໄດ໋ ຊິມາກອບເອົາ.
ກອບຂຶ້ນ ກອບຂຶ້ນ ກອບຂຶ້ນ.
ຊັ້ນດອກວ່າ ໄດ້ຂ່າວວ່າກະອັນກະຕ່າເງິນຂອງພີ່ນ້ອງທາງພີ້ຂວາມແຕ່ເມື່ອຄືນນີ້ວ່າຊັ້ນ ແລ້ວກອບທອງແລ້ວເລີຍຊິມາກອບເອົາ. ໂດຍ ເອີ ຊ່ອຍກັນກອບ <laughs> ຊິໂຊກຊິໝານຈັ່ງໃດກໍບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ ຊິໂຊກນຳກັນພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກວ່າອັນປີໃໝ່ເນາະ ປີໃໝ່ ສອງພັນยี่สิบห้า ມາຮອດຈອດເຖິງກັນແລ້ວ
ເຮີ້ຍ
ມີແຕ່ໂຊກແຕ່ໄຊພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮົາຄືບໍ່ໄດ້ມາເອົານຳສະມື້ຄືນນີ້?
ໂອ້ຍ ຫາອັນ
ເອົາຕອນເຊົ້າ.
ມາເອົາຕອນເຊົ້າ.
ເບັດຕາ ຫາຕົວຊ່ອຍສາກ່ອນ. ໂອ້ຍ ປີກາຍ ປີ ສອງພັນยี่สิบสี่ ກໍພໍໄດ້ເຫັນຮຸ່ງຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ອ່ານໜັງສືໄດ້ຢູ່. ມາຮອດປີ ສອງພັນยี่สิบห้า ເຂົ້າມາກໍໂອ້ຍ ຕາກໍຟາງບາດນີ້ ສະແດງວ່າເຈົ້າຂອງໄດ້ເຖົ້າກວ່າເກົ່າ. ອ້າວ ຂໍອະນຸຍາດສວມແວ່ນແນ່
ເຖົ້າໄປອີກປີໜຶ່ງ
ໃຄແນ່ບາດນີ້ ເອີ ຈັ່ງຊີ້ມັນກະຊິໄປນຳກັນໄດ້ຢູ່ດອກເນາະ. ເອົາ ກໍດຽວກັນຂໍຖືໂອກາດນີ້ທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຊິພາລົງໄປທ່ຽວນຳສາລະວັນນາເຂດ.
ແມ່ນ ສາລະວັນແດນໃຕ້.
ຫາໝູ່ເດີ.
ໂອ້ຍ ຈັງຫວະຟ້າລະນໍສະຫວ່າງ ມື້ນີ້ເດີເຂົ້າມາຟ້າສະຫວ່າງ ສະຫວ່າງຍາມນອນ ອ້າຍຢາກມາສອນໄລນາງເອ ໂອ້ນໍ ສະຢາກຍາມມາເຂົ້າໃກ້ ຈະເວົ້າຕໍ່ພານາງ.
ປາກກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຄຳເອີຍ ຄັນສາໃຈວ່າຫຼາຍ ຢາກເອົາເມືອເປັນສະໃພ້ ໃຫ້ແມ່ຍ່າໄດ້ໃຊ້ສົມເດ້ນ້ອງຫຼ້າ.
ຫາໝ່ອງຕັ້ງ
ແມ່ຄືແງວສາວທີ່ຄົງຜູ້ດຽວງາມຄືນນີ້ ໃຜໄດ້ນ້ອງເຫັນຕາຍແລ້ວພໍໃຈໃຫ້ຍິ້ມບານ ເມື່ອເປັນໄພຮ່ວມບ້ານ ເມື່ອເປັນບ້ານຮ່ວມສວນ ຮ່ວມສວນນາຄົນງາມເອີຍນ້ອງ. ຫຼ້າແຕ່ສາວຄຳນາ ພໍແຕ່ຫຼຽ เห็นหน้า ข่าวมานางยิ้มลอยลอย ไม้ละสายลมนี่มอดน้ำนองก็เฮ็ดจังไดละคนไข้ไข้ คือน้องเอาไผน้อละมันละดังสิของเอา
ลำสารวันกอบทองจ้า
บ่ตายน้อละแม่นนักห้องเอาบ่อายละแม่นผู้ลำผู้แก้มหำดำยักยับหนีไปน้ำแน่ ขันเต็งแกงสาวนางยาสุวามขันบายป่าสาวนางยาสุห้องขันเต็งของละกยาสุสีโอ้ยนั่นละนาพะนางนา ละนาพะนางเอ่ยอยากเมื่อเป็นเคยพ่อนาง
นี่ได้ของนี่เด้อ
แน่
เอาออกบ่ เอาตัวนี้ตัวเดียวบ่แม่นความมา เดี๋ยวก่อน
โอ้ย เกี่ยวกันละสารวันนะเกี่ยวกัน เกี่ยวกันละสารวันเกี่ยวกันเกี่ยวกันก่อนสารวันเด้อ
เอาเกียรติเอาโซ่เอาไส้นะพี่น้องเด้อ เกี่ยวเอาโซ่เอาหมานเนาะเบากอบท้องเนาะ
โดย เฮ้ยเฮ้ย เตียลงสารวันนะเตียลง เตียลงสารวันเตียลง
เอาเตี้ยลงมานี่
เตียลงก่อนสารวันเด้อ
เอาเตี้ยลงนี่ผมเป็นเตี้ยลงซื่อๆเตี้ยลงเก็บเงินเฮียเด้อสังเกตบ้างเด้อ
ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ขอเสิญพรขอเสิญแม่เสิญพ่อนี่มามวนน้ำกันสารวันนี้ลุกขึ้นเตียลง โอ้ยละว่าคำเมยมอแต่มา ถึงนี่สารวันนายขอลาก่อนขอจบก่อนละนอบันทา ทางอายสิเท้าลาโอ้ยนั่นละนาพะนางนา ละนาพะนางนากินแกงกบสองมือนกจอก็กินแกงเขียดสองมือเยียดกินนิ่งห้องเสื้ออินเจียดนมหมดตอดจากสองมือซ้อนไปบ่ายเด้จากสองมือซ้อนไปบ่าย
คือบอกไปฟอด คือบอกไปฟอด ผู้สาวงามนะโยพี่พี่น้อง
แน่
ผู้สาวงามมาลีอยู่แจ้พี่ สุมา คือบ่มีผู้บ่าว ไปทางไหนเบิดล่ะ
เอาหมกใจได้ไหมเด้อ
บ่มีผู้บ่าวซ้ำ
ช่วงนี้จะกลับมาบรรยากาศเลย
ฮะ
เอาสองซอดประจำ
แมนแมนแมน
เอาหอบนี้มีแถมเด้อ
อ้ายเจ้าบ่กินนะ บ่ให้บางกิน
แถมพิเศษให้พระเอก
เอายกยกน้ำกันมา
แม่ขั้วนะครับพระเอกพ่อขั้วน้ำพร้อมมาสั่ง
ตามจอกสักกันอยู่ดีมีแห้งปีใหม่เด้อ
โดยโดยกับพระเอกกินมาสั่ง นุ่ม
เวยนนางน้องสาวของนางของนางฟังเด้อน้องเจ้าหลักอยู่น้องกันน้องเก่ากำแต่น้องกำเอ่ยบ่น้องจำแต่บอน
อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง มีแต่ผู้สาวงามๆพี่น้อง
แต่บอนดตีว่าอยู่นะเดี๋ยวขึ้นฟ้าดาละดาทนหนังกันนี่สาวบ่หน้าไปป่าเพียงแหลกคุ้มซุ่มไม่ยางนอนข้างขี่ตามมานอนหนาวอยู่ซุ่มละคุ้มป่าบ่หายหนาวไก่ไปถึงตายบ่อยู่บ่ตุกไม่ตุกคนกอดให้พิงไฟแต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจ ถ้าได้คุณมาเป็นซ้อนเป็นคู่นอนรับหมอนกับคุณนะเคียงกันกับท้องรักโอ้มูลเนื้อยิ้มละบูดไว้คงที่อุ่นไม่เบาเขามีสุขอสู้ทมดนกี่มาโดดพิงอยู่ซุ่มละคนละคงที่เบาลมกับเจ้าหนาวเล็กพิงแห้งใดแต่แนมน้ำหนาวเบิ่งเดือนเดือนใหญ่ไก่ปีนั้นละหันมาพอไปยังหนาวใจพอแล้วอะไรเอาสู่บ่มีสู้เมื่อนี้มีแต่พวกเราบ่มีสาวเพียงใจอยู่ไปในลานทั้งแต่อายหมายพวกพวกผู้บ่มีผู้อยากได้แต่ใจหวังงาบีหากปีดีลงตูนเนนเพิ่นละบ่สูงเพียงเทินกับมันละจอยบ่เหลียวบ่เดียวกับมันละจอยบ่เหลียวลมกระดูงา ให้นาจะเมตตาตัวพี่หนาวปีนี้ยังไม่มีผู้จอง
ตากล้องพี่น้อง มานั่งลี่อยู่
ทนเศร้าแต่เรามุนมองทนเศร้าแต่เรามุนมองลมหนาวลมหลงโอ้ยได้แต่จองยืนคอยไปน้องสิว่าเห็นแต่คอยสาวเล็กสาวน้อยละอ้อยใจกับที่เอา
มันแดดนะนี่พ่อมันแดด ของลุงขาวพี่น้อง ถ่ายให้ลุงขาวพร
อกหนุ่มบ้านนานอนหนาวอกหนุ่มบ้านนานอนหนาวกระบังกระดาวต้องนอนหนาวต่อไปในปีนี้บ่มีแฟนกอดเกี่ยวบ่มีผู้กอดเกี่ยวและเที่ยวอุ่นแต่หมอนลมพัดบอนได้นอนเกี่ยวเลี้ยวได้ได้นอนหงายสันไล่อดังไปบนคุ้ม
ของลุงขาวหรือของไผ ลุงขาว
บ้านทุ่งกระทุงนานาหนาวบ้านทุ่งกระทุงนานาหนาวลมเหนือลมเมาก็นอนหนาวเกือบตายโอ้ฟ้ามันก็อุ่นเพียงตายหนาวลักหนาวใจโอ้หนาวใจดวงแดง
หลังจากที่ห้องแล้วจบสิ้นลงไปพี่น้องเอ๋ยสำหรับแผนกอาณาไฟอินห้อง
ตำจอกครับตำจอกพี่น้อง ว่างก็ว่าง
อินไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้
สุพลมีโคซกว่าวแล้วสุพลไปนั่งกินเบียร์ว่างว่างพี่น้องเอ้ย
อ เนาะ บ่บกเป็นหาบ บ่ขาดเป็นไส้
มีโคซกว่าวเด่นสบายบาดนี้
พี่น้องเอ๋ยยินไปเรื่อยๆยินไปเรื่อยๆดิ้นดีๆคือกับสาววันเวิร์ดนี่ ได้
กล้องสดได้แต่ว่า
เดี๋ยวไหนมันสิวันสิซื้อพี่น้องเนาะปีใหม่สองพันยี่สิบห้าของมาแล้วบ่โศกบ่เศร้าเด้อพี่น้องเด้อ
กล้องสดได้แต่ว่ามันหักกันนะเนี่ยมันเป็นสีชมพู
ให้มันคึกมันคืน
เขาไม่ได้ใส่กล่องแนวอื่น
เออ เออที่มีอีหยังปัญหาหยังในหัวจิตหัวใจกับยาพี่น้องเอ้ยทำท่าคือ
มาถ่ายออกมามันจะเป็นธรรมชาติ
ทำท่าคือบ่มีหยังนี่ไป
เขาบ่ใส่กล่องแต่งอันนี้คือ
เออ บ่มีหยังเกิดขึ้นมีแต่ความมวลความเสื่อนเนาะอีเมเนาะ
บรรยากาศในงานรวมๆพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นทีมงานนักดนตรี
เออ ความโศกความซ้ำก็ขอให้ละไล่ไปน้ำปีเก่าซะ
อ่าเจ้าของเครื่อง
ปีใหม่นี่
แล้วก็มืออาจารย์คีย์บอร์ดอันนั้นก็เจลี่ก็เป็นอ่าทั้งคีย์บอร์ดทั้งเจ้าของเครื่องพี่น้อง
ขอให้มีแต่ ความลื่นเริงบันเทิงใจเพิ่นว่าจังซั่นซะเนาะเพราะมื้อนี้เป็นการต้อนรับมื้อทับอิฐ
กอบทอง
ของปี
เฮ้ยมาแรงมีงานอยู่ปะ
สองพันยี่สิบห้าพี่น้องเอ้ยที่ไปโศกไปเศร้าเฮ็ดหยัง
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสาวสุนีลงคลิปให้เบิ่งก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ่า จังสั้นเพราะว่าหลายใจกันทางพี่น้องเอ้ยน้องง้อของมาใส่หอบเราวงอีกคือเก่า
เป็นกำลังแรงใจให้น้องสลาและพี่น้องอยู่ดีมีแห้งโศกมันปีใหม่พี่น้อง
เปิดมาหอบนี้จัดเป็นเกียรติแด่ทีมงานของท่านทางผอ.